สวัสดีครับ พบกับเบียร์บิรยุทธ์นะครับ ก็ พบกับไก่ไข่อายุ 20 สัปดาห์นะครับ ครับ ก็เพื่อนๆก็รู้กันแล้วนะครับว่าไก่ไข่ของผมไข่ตั้งแต่ อายุ 19 สัปดาห์ 3 วันมั้ง ครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ จุดนี้นะครับ เก็บไข่นะครับ ก็วันแรกไข่เนี่ย เปลือกไข่จะสีขาวเลยนะครับ ไม่ใช่ขาว เปลือกไข่นะแบบจะมีจุด มีคราบขาวๆอ่ะ ก็จะเป็นเปลือกไข่ไม่สวยนะครับ ก็ตอนนี้อายุ 19 สัปดาห์ 3 วันนะครับ ให้ไข่แล้ว ก็เปลือกสีไข่ก็ เหมือนมีเมือกขาว แป้งขาวๆนะครับ อยู่บนผิวนะครับ ก็ไม่สวยนะครับ เปลือกอันนี้ใบแรกครับ ใบเล็กนะครับ เล็กมาก เก็บไว้ตรงนี้ก่อนครับ ก็ 20 สัปดาห์นะครับ ครบรอบวันแรกก็ ยังมีไข่ยังเก็บไข่ได้ 3 ฟองอยู่นะครับ พวกนี้ก็ใกล้แล้ว แล้วก็จะมีอีก จุดนี้จุดหนึ่ง ก็ ตอนนี้เลี้ยงไก่มาตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 20 สัปดาห์นะครับ ก็ไก่ก็ให้ไข่นะครับ 20 สัปดาห์นี่ 3 ฟองแล้วนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสรุปว่า กว่าไข่จะ ขึ้นเยอะ เปอร์เซ็นต์เยอะ จนถึงกี่สัปดาห์นะครับ ไม่ใช่ว่าไก่อายุครบ 20 สัปดาห์แล้วจะไข่หมดทุกตัวนะครับ ก็ มันก็จะเริ่มไข่ไปเรื่อยๆแล้วครับ เปอร์เซ็นต์ไข่ 20 สัปดาห์นี้ ก็จะเป็นเลขตัวเดียวนะครับ ก็ค่อยไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆขึ้นมานะครับ ตามความสมบูรณ์ของไก่นะครับ ก็ไก่ก็ ความสมบูรณ์มันก็แตกต่างกันเนาะครับ อันนี้ผมก็ยอมรับนะครับว่า บางตัวอาจจะไม่สวยมากบางตัวอาจจะสมบูรณ์เหมือนบางตัวนี่มันไข่ก่อนนะครับ เนี่ย ที่ผมเก็บไข่มาเนี่ย เขาไข่มา2วัน3วันแล้ว นะครับ ก็วันนี้20สัปดาห์ก็ไม่มีเพิ่มเป็นตัวที่4ที่5นะครับ ก็ต้องรอดูอีกพรุ่งนี้นะครับจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็อยู่ วันที่28เดือนพฤศจิกา59นะครับก็ เข้าหน้าหนาวละ วันนี้เป็นวันที่หนาวหนาวมากวันแรกนะครับ ทุกวันนี้จะร้อนอากาศร้อน ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก สงสารไก่นะครับแต่ ก็ต้องปล่อยปรับตัวนะครับ บ้านเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับกลางวันนี้จะร้อน เย็นแล้วก็ตอนเช้านี่จะหนาวมากนะครับ และจะมีลมด้วยก็ ผมก็จะมีสแลนนะครับฝั่งนู้นสแลนกั้นไว้ ฝั่งนี้จะไม่ได้กั้นนะครับก็จะมีพวก ผ้าอยู่แต่ไม่โกกมากนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นกำแพงนะครับ สูงหน่อยก็จะมี ผ้า กันลมไว้ แต่ไม่ให้ทึบมากนะครับไม่ให้ทึบมาก เพื่อจะให้อากาศมันถ่ายเทได้สะดวกนะครับ แต่ถ้าหน้าร้อนผมก็คงเอาออกนะครับ พวกสแลนอย่างเงี้ย หน้าหนาว ผมจะปิดไว้เลย แต่ถ้าอากาศร้อนเนี่ยผมจะเปิดให้อากาศระบายด้วยครับผม ครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าไก่เราไข่แล้วนะครับพวก ยาป้องกันหวัดอะไรเนี่ยเราควรงดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีสารตกค้างในไข่นะครับก็เพื่อสุขภาพที่ดีเนาะ เราเป็นผู้ผลิต ครับ แต่ถ้าไก่ป่วยเราควรจะแยกนะครับแยกไปรักษาต่างหาก นะครับ ครับ อย่าผสมในน้ำให้กินรวมกันเลยครับ ครับ ส่วนวิตามินพรีมิกอะไรก็ เสริมได้นะครับ ถ้าเขามีใบเขียนกำกับในคำเตือนว่ามันไม่อันตรายอย่างเงี้ย ก็ เราก็ ให้ได้เลย อย่างที่ผมบอกนะครับ ครับก็โอเคครับ ไก่ไข่อายุ20สัปดาห์นะครับ ก็21สัปดาห์ก็โอเคผมจะทำคลิปต่อไปเลยนะครับ เพื่อจะให้ดูเปอร์เซ็นต์ไข่ไปเรื่อยๆครับอาจจะ2อาทิตย์ครั้งหรืออาทิตย์ครั้งหรืออาทิตย์ละ3ครั้ง ก็ต้องดูไปอีกนะครับเพราะว่า ก็จะได้ศึกษากันไปด้วยนะครับใครที่ยังไม่ เลี้ยง ลังเลอยู่ก็จะได้รู้ไปเลยครับว่าโอเคไหมเลี้ยงไก่ ครับผม แล้วก็จะทำ เรื่องอาหาร การซื้ออะไรอีกแตกย่อยไปนะครับ คิดความคุ้มทุนนะครับโอเคครับครับผมครับ